ทุกเสียงมีพลัง เลือกตั้งสุจริต ใช้สิทธ์โปร่งใส 28 พฤศจิกายนนี้ เลือกตั้ง 2564 คุณพร้อมหรือยัง เป็นการเลือกตั้งนายกอบต.และสอบต.หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเข้าคูหากาเบอร์กันเนี่ยนะคะ เราจะต้องเตรียมตัวกันยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นั่นก็คือหลักฐานในการเลือกตั้งค่ะ บัตรประชาชนของเรานี่แหละค่ะ บัตรหมดอายุก็สามารถใช้ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นบัตรราชการหรือหน่วยงานออกให้ โดยที่มีรูปถ่ายหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็ใช้ได้ค่ะ อย่างเช่น บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใบขับขี่ รวมไปถึงหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ต และที่สำคัญค่ะ ห้ามถ่ายรูปภาพบัตรลงคะแนนที่เราได้ลงคะแนนไปเรียบร้อยแล้ว เป็นหลักฐานไม่ว่าจะในรูปแบบอุปกรณ์ใดนะคะ เพราะนี่คือข้อห้ามของกกต.ประกาศไว้ค่ะ ยังมีข้อห้ามอีกหลายข้อเลยนะคะ ที่เรายังอาจนึกไม่ถึงเลยก็ได้ ยังไงก่อนไปเลือกตั้งศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนทางเว็บไซต์กกต.อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะคะ 28 พฤศจิกายนนี้ค่ะ บ๊ายบาย